ครับสวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุคนครับ เอฟ ซี เพชรลำเพลินแฟนคลับ เอฟ ซี เพชรลำเพลินครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ บรรยากาศการเริ่ม มีคนเข้ามาซ้อมแหน่ล่ะครับกำลังทยอยซ้อมเปิดวงวันที่แปด อยู่อำเภอ อำเภอหยังก็เฮือพ่อใหญ่เปิดวงเฮา
ครับอำเภอวาปีปทุม
ว่าปีว่าปีเนาะ
วาปีปทุมวาปีปทุม
เอาครับพ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
เฮ็ด
ว่า
สิเฮ็ดแทงน้ำ
ครับ
นี่นี่ง่ายแทงน้ำไหม
นี่ครับ ง่ายแทงน้ำไหมพ่อกำลังก่ออิฐ
ลังกอยึดไว้มันแห้งเราดินใส่ เอาดินเขามาถมแล้วก็เอาแผ่นนั่นเขามาว่าง
ครับ เอาขึ้นสูงมันไหนพ่อ
นี่ทำนี่ละ
ซ้ำนี่บ่
พอเพิ่นใส่ไดดูด
โอ้เพิ่นเอาซ้ำนี่
เออทำนี่
อืมวันเดียวสูงกว่านี้ไหม
อ๋อ
มันตัวฝังเสานี่เด้พ่อบัดนี้
ของซ้ายเป็นห้องน้ำ
ฝังเสาเฮ็ดห้องน้ำ อืม
เป็นกลายเป็นห้องน้ำไปแล้ว
เปลี่ยนแผนแล้วอีพ่อเปลี่ยนแผน ครับพี่น้อง พ่อพ่ออ้วนเราเฮ็ดผู้เดียวเด้นี่พี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวส่วนพ่อใหญ่แดงเฮ็ดฉากเนาะ
ก็ยึดปาก
พ่อใหญ่แดงเฮ็ดฉากอยู่ทางพุ่นครับ ไปเฮ็ดฉากซอยเพิ่นพ่ออ้วนเราเฮ็ดอยู่นี่ผู้เดียวครับ เฮ็ดสองมื้อเด้นี่พี่น้อง สองมื้อเฮ็ดสองมื้อ เฮ็ดสองมื้อ ครับ มันบรรยากาศ รอบบ้านครับพี่น้อง เวทีเราก็เริ่มเก็บ เก็บแล้วครับสิ เตรียมตัว ไป ตั้งอยู่ว่าปีครับว่าปีปทุมเราเปิด เปิดวงอยู่หันครับพี่น้อง แล้วก็วันที่สิบถึงวันที่สิบสามครับเจอกันครับกทมครับ พี่น้อง นี่ครับแผนกฉากห้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับพ่อแดงก็เฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับ นี่ นี่พ่อแดงครับ รอเลิกเด้อพี่น้องรอเลิก นี่ครับผู้อยู่เบื้องหลัง เฮ็ดฉากครับ แล้วอีกจักแผ่นพ่อใหญ่
โอ้เนาะ
นี่ เหลือบ่ ประมาณจักสิบแผ่นนี่แหละเนาะ แล้วท่านพอดีเนาะพ่อ เสร็จไปแล้วครับส่วนหนึ่งครับนี่ ส่วนซุมที่เสร็จครับแล้วไปแล้วแล้วไปหลายเติบแล้วครับได้ ได้เกือบ ได้เกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ได้ประมาณเก้าสิบเอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็แค่บ่กี่แผ่นครับพี่น้อง นี่เหลือเหลือซุมนี้ครับ เหลือแค่ซุมนี้แหละ บ่ นี่ครับ ไปครับ กลับไปชมบ้านผีเฮาบัดนี้ บ้านผี โอ้แดดร้อนครับพี่น้องแดดแห้งแดด สุดยอดแดดครับมื้อนี้แดดคักอีหลีแดดคักแดดแน่เด้พี่น้อง แดดคักแดดแน่ แดดคักแดดแน่ครับ
กัดกับหมาถึงกูอ้วน เราไม่ร้อยไป
สวัสดีครับ
มันจะไม่ร้อยไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพระเอกฟุก
ไล่สุดไปเลย
ไล่สนไหน
เออวันนี้โค้ของแม่อีกไหม
ถ่ายคลิปโอ้ยมายอมหัวแดงจอมหอมเนี่ย
โค้ของอีแม่อีก
ให้ไล่ให้ไล่
ฮะ
ให้ไล่เนี่ยมันเท่าแล้ว
ให้ไล่จังไหนมาเคลื่อนเป็ดเทียบเถอะหางเป็ดเทียบเถอะ
ม่วนโม่แม่หักตั้งตั้งประเทศว่าก็บอก
ดีฮะ เอาไอ้จะกินเล็บบ่
ฮะ
เจ้ากินเล็บบ่
ไอ้กำลังแกะเล็บกบอยู่
บ่โอ้บ่เป็นตะกุยเนาะ
ตัดเล็บ
นี่ครับ ไปใช้มากกว่าเมื่อคืนนี่
ฮะ
เมื่อคืนไปใช้มา
ไปหาบอลเปียง
ไปคือไปเถอะแก่ไปตีสองคุณมาอยู่นี่
ฮะ เอาเพิ่นประชุมแล้วยังพุ่นเนาะ
บอส
เฮ้ย
ฮะ
บอสกูคือว่าให้ไปหาแต่มื้อเช้า
บ่ไปเนาะบ่ไปเนาะบ่ไปเนาะเขาบอกไปฮับเที่ยงไหม
<laughs> เอาอันบอนบอนไอ้เบียร์วางสิโทรหาปิงปิงเมื่อคืนนี่ว่าอั่น สิไปหามื้ออื่นบัดนี้พี่เบียร์เลยย้านตื่นบ่ทัน
อ่า อ่า
ย้านมันสวย
เออ
แต่นี่พอเขาเจ้านัดซ้อมเที่ยง ก็เลยว่าจั่งซั้นไปรับตอนนี้เลยพะนะพี่เบียร์ว่า
อืม เออ
งั้นก็ไปตอนนี้เลยพะนะว่าก็เลยไปเมื่อคืนนี่เที่ยงคืนออกไปก็ได้พากันไปกินข้าวอยู่สารคามไปกินแจ่วฮ้อน
อ่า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 
แจ่วฮ้อนอยู่สารคามแล้วบัดนี้ก็เลยไปฮอดบ้านปิงปิงตีสามวะตีสองตีสามนี่ล่ะทั้งหลงทาง
เจ้าฮ้อน เออ เออ
นอนหลับเนาะขี่ไปทางเนาะ
เจ้าฮ้อนหอมหอม
ฮะ
เนาะแม่นบ่
ไปมันก็หอมแล้วเนาะแนวมันต้มเนาะเออเขาเจ้า
สวดจุนพุ่นแล้วเต็มหม้อหมูกุ้งแล้วเต็มหม้อหมูกุ้งแล้วแม่นบ่
ฮะ แม่นครับ
อ๋ออันนี้ก็ไปน้ำเขาอยู่
บ่
บ่
เลยไป
มึงคือหูว่ามันหอมแต่น่ะ
เอ้า
เอาหอมอีหลีเพราะว่าน้ำซุปเขาดี
หอมตัวเนาะ หอมละมุน
เปิดออกจั่งซี้โอ้ยหอมหวนๆมันสิมี
หัวหมาหัวหมาได้กินแล้วนะ
ไม่ให้ว่าจับดังจูบจุ๊บจุ๊บเลยเนาะ
เออดูดดังจ่าหันลิบเลยเลย
เออ ฮะ
ยัง
จิ้มจุ่มหมา
กินแก้วฮ้อนเออ
นี่ครับ
นะครับวัดปิงปิงนี่แหละพี่น้อง
ไปฮับทุนนี่ละนี่ไปเขาไปห้อยจักโมงก็ไอ้
อันนั้นนัดนัดเนาะ
ตีสอง
นัดมาว่าอันเดี๋ยวดิตัวปลุกเด้อสี่โมง
เออ
เออ
สี่โมงเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเดี๋ยวออกไปเรื่อยนะ
เออเออ
เออวันนี้ว่าต้องหาบอกก่อนเดี๋ยวแล้วว่าฮอดใช่ก่อน
อืม
หามฮอดมหาสารคามมาสารคาม
อืม
โดนเจอกูน่ามาฮอดแท้สารคามมาสารคามไหนสารคามโคราชเนาะ
อืม
นั่งกินข้าวเสือใช่ไหมมันกี้อ่อนสารคามอยู่ว่ามันโทรไปอีกรอบสองว่าอยู่สารคามคือเก่านะ
บ่ เอ้ยนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะบ่แม่นดอก
อืมไปแค่นั่งกินข้าว
อืมอยู่สหันดา
บ่แม่นดอกมันต้องมีหยังล่ะเนาะแม่นบ่
เออ
ต้องมีเหรียญซะหน่อย
มันอยู่หันอีหลี
ต้องต้องมีซะในเนาะ
ต้องมีเหรียญซะหน่อย
มานี่บอกข้างนี่มันละหำ
แม่น เอาอย่าเฮ็ดหน้าด่าเลยแม่นล่ะ
มันอยู่หันอีหลี
หมู่เว้าส่ำนี้นึงเป็นตาเบาตัวเนาะเป็นตาเบาตัวเนาะ
เบาตัวขันจ้อย
เอ้ย
วันแรกหนัก
คือว่าพวกมันบ่ว่าอยากไปเว้ยว่าอยากเล่นน้ำคือกันแม่น
อีหลีไปหันอีหลีถามก่อนเบิ่งรถ
เออ
คือว่าบ่อยากไปหยังไงไปไปตีแม่ว่าบ่มีประเภทของบ่มีสาร
ถามผู้ใดเบิ่งก็ได้
เออ
สาดแม่นอนอยู่เตียงแม่วางเฮาไปส่วนจังได๋นอนอยู่ดิหำ
เออเออ
กูบอกว่าจะไปอย่าไปอ่ะเนี่ยมีมันบ่มีหยังต้อนรับ
บัดนี้ไปมื้อคืนนี่อั่น ก็บ่มีหยังต้อนรับก็มันก็สิบ่มีพร
เออ
วันนี้
ย่าก็ตำขายอยู่แม่ไปหยังยังบ่ขอเพิ่นมาปู
อืม
วันนี้จมมาจมมาเฮามันปากเบ้าเลยต้มเล่นหนักกล้องแม่นแจ็คกี้หนักกล้องไหม
ซะเดะล่ะนี่
บ่
อืมวันนี้วานแนววานแนวไม่งานเนี่ยโอ้อ้วนอ้วนแล้วมัน
เออ
อันนี้เกิดแนวจมนี่แต่คุณจมมาจมไปเลยนี่
เออ โอ้ไปซีที่นอนแล้วเพื่อนล่ะ
แม่นแม่นแม่นอีหลี
แม่ย่าแล้วอ้วนอ้วนตัว
คันคันจ่มก็จ่มคักอี
โอ้
เออ
คันคนมักจ่มเนี่ยแต่นอนยังหยำปากนะ
อืม
คนมักจ่มนี่
อืม
เอาซะทั่วไปเออให้ว่าจั่งซั้นซะทั่วไปได้หยังมาบัดนี้
จะนอนอยู่แล้วเมื่อเนาะ
ไม่เอาเลยดาวสินอนไหม
ได้หยังมา
มาได้มานอนพี่บ่เออ
พระเอกศักดิ์ไปซื้อหยังครับ
ต้องเรียกนอนไม่เลย
บัดดีครับบัดดี
เออมานอนพี่ล่ะมันยังบ่อยาก
บัดดีครับ
มันนอนจะร้องกันอัน
ไรเขา
ฮะ
มานอน
ซื้ออิหยังซื้ออิหยังไปไปซื้อหยังมา
ซื้อที่นอนครับที่ซื้อที่นอน
โอ้ใช้ใช้เอาบ่มึงเนี่ย
แจ็คแจ็คมึงแจ็ค
นี่บ่ ครับผม
อันนี้
นี่บ่จักบาทนี่
ทำ
เออ
สามร้อยสี่ร้อย
มึงมากินของหอยดีปะ
อยู่ไส
โอ้ยสามโลถูกอ่ะ
อยู่ไส
ครับครับ
โอ้เดียว
บ่
ปล่อยกินได้
ก้อยก้อย
เอาอยู่ใจอยู่ใจ
จักบาทได้
เดี๋ยวเออ
จักบาทก็
นี่อ่ะทำแกดีเลย
สี่ร้อย
สี่ร้อย
เดี๋ยวมาครับผม
มันใหญ่อยู่แม่นบ่
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวซื้อมาสามลูก
โอ้สามเมตร
สามฟุต
ต้มแซ่นตะไคร้ไหม
บ่
เขาอ่ะเขาต้มแล้ว
ต้มแล้วไหมเนาะ
อิหยังก็ได้ได้หยังได้หยังมา
เขาแก่แล้ว
เอาคือดีแท้
ก็
ผมหอยจะวีมันลาบไว้แก้ไว้ยังยังแก้บอกยังโก
บ่ โอ
แก่แล้วถือว่า
้ก้อยก้อยเราก้อยมื้อแลงเรา
ถือว่าแท้หมูหด
เอาแกะเอาแกะเปียกให้เรียบร้อยป่ะเถอะ
เออเนี่ยขายอร่อยได้ป่ะอันคนหนาซาลีขายแปดสิบ
โว้ยเอาเอาเอา
ถือมาสามโล
เอาละเอาละโอ๊ย <laughs> เอาละเอาพี่น้องครับคลิปนี้ครับพอส่ำนี้เนาะพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีชัยร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ